งวดนี้เผยแล้วตามั่งใจดีจัดให้เน้นๆ งวดวันที่ สอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสำหรับช่วงเย็นของวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกสี่ สำหรับชุดนี้แนวทางนี้เพื่อนๆหลายคนรอคอยกัน และแล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ เพราะตามั่งใจดีจัดให้ชัดๆเน้นๆจัดไปจ้า แน่นอนค่ะ ถ้าใครติดตามป้าป๊ะมาตลอดก็คงไม่สงสัยว่าตามั่งคือใคร เพราะตามั่งก็คือเพื่อนในห้องป้าป๊ะพารวย ที่คอยติดตามและให้กำลังใจป้าป๊ะมาตลอด และที่สำคัญตาจะให้แนวทางเลขเด็ดกับป้าป๊ะและเพื่อนๆในห้องป้าป๊ะพารวยในทุกๆงวด และเท่าที่ป้าป๊ะลงคลิปให้ตลอด สิบสอง งวดติด ตาถูกมากถึง สิบ งวด เพื่อนๆฟังไม่ผิดค่ะ จาก สิบสอง งวดล่าสุดตาถูกมากถึง สิบ งวด และมาในงวดล่าสุดสดๆร้อนๆ ตาก็ถูกล่าง ห้าหก ที่ตาซื้อไว้เป็นชุดกัน รับไปหน่อๆอีกร่วม หกหมื่น บาท บางคนอาจจะสงสัยว่าในงวดล่าสุดชุดเลขที่ตาเผยและป้าป๊ะลงให้ไม่เข้านะ ก็ตามนั้นเลยค่ะ เพราะชุดเลขล่างที่ตาเน้นและป้าป๊ะได้สรุปให้ในงวดล่าสุด ตาเน้น หกสี่ กับ ห้าสี่ เป็นหลัก แต่อย่างไรก็ตามตาก็ไม่ลืมที่จะซื้อกัน ห้าหก ไว้นิดหน่อย สาธุค่ะ ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณตาด้วยจริงๆ ก็ยังว่าค่ะของแบบนี้ไม่แน่ไม่นอน ดังนั้นมาในงวดนี้งวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกสี่ คุณตาก็ไม่ทำให้พวกเราผิดหวังอีกเช่นเคยค่ะ เพราะยังคงใจดีต่อเนื่อง เพื่อให้แนวทางดีๆกับพวกเรา โดยในข้อความที่คุณตาได้คุยกับป้าป๊ะ ตาได้บอกว่า งวดนี้สูตรบนล่างเลข ศูนย์หนึ่งสอง น่าจะมาหนึ่งตัวนะ ส่วนชุดบนงวดนี้ตาเน้น หกเก้าสอง ห้าเก้าสอง ส่วนเลขตัวเดียวใครชอบก็จัดไป สองกับเก้า อีกครั้งนะคะ สูตรตางวดนี้บนล่าง ศูนย์หนึ่งสอง น่าจะเข้าอย่างน้อยหนึ่งตัว บนเน้นๆ หกเก้าสอง ห้าเก้าสอง เพื่อนๆชอบชุดไหนคู่ไหนก็จัดกันไปค่ะ ส่วนอีกข้อความที่ตาบอกไม่ค่อยแน่ใจ แต่ตาก็ยังใจดีเผยให้ชัดๆอีกชุด นั่นก็คือชุดล่างที่จากอีกสูตรตาบอกว่าล่างงวดนี้เลข เก้าศูนย์หนึ่ง น่าจะมาหนึ่งตัว ส่วนชุดล่างที่ตาจับคู่ให้ก็จะมี ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ชัดๆอีกครั้งนะคะ งวดนี้สูตรล่างของตามั่ง เก้าศูนย์หนึ่ง น่าจะมาหนึ่งตัว ส่วนชุดสองตัวล่างที่ตาจับคู่ให้ก็จะมี ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สาธุค่ะ ยังไงงวดนี้เรามาลุ้นกันว่าชุดที่ตาเน้นและจับคู่ให้จะเด็ดจะปังไหม แต่อย่างไรก็ตามตาก็เน้นย้ำเสมอนะคะว่ามีผิดมีถูก ดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็ลุ้นแบบพอเพียงนะคะ สุดท้ายป้าป๊าก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณตามั่งที่กรุณาให้แนวทางดีๆกับพวกเราทุกคน ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆกับชุดเลขที่ชอบกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊าด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ